สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่สามสี จองบ้านหลังใหม่เลย วันนี้นุกทำกล่องใหญ่ให้เขาเลยนะคะ แม่สามสีก็มาจองบ้านหลังใหม่เหมือนเดิมนะคะ มานอนก่อนเพื่อนเลยนะคะ ทำกล่องใหญ่ให้นะคะ กล่องเล็กแม่สามสีก็ไม่ไปนอนแล้วไม่สนแล้วนะคะ แล้วแม่สามสี ถุงทองก็มานะคะ นานถุงทองมาละ เล่นอะไร ส่วนเหมียวเล็กก็เขาก็เล่นแล้วนะคะ เขาก็เล่นแล้ว เล่นจนเหนื่อยแล้วนะคะ ก็เลย ถ่ายคลิปเด็กๆอยู่ในกล่องให้ดูนะคะ แม่สามสีก็อายุเยอะแต่ก็ บางทีก็เหมือน แข็งแรงอยู่นะคะเขาไม่อ่อนแอนะคะแม่สามสี เวลาเขาวิ่งเขาจะวิ่งเร็วมากค่ะวิ่งจากหน้าบ้านไปหลังบ้านวิ่งไปวิ่งมานะคะ อายุเยอะก็จริงแต่เขาก็ดูไม่อ่อนแอเท่าไหร่นะคะ เลี้ยงมาตั้งแต่ โอ้ยนานแล้ว8 ปี 8 ปีแล้วนะคะ ดูเล่น เล่นกัน นั่น ชอบเล่นเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ มีฝนตกลงมานะคะ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ มันเป็นฤดูฝนเนาะ อีกสักหน่อยก็จะหมดแล้ว ฤดูฝนก็ เดี๋ยวฝนหมดหนาวก็มานะคะ ก็กลายเป็นฤดูหนาวไป นุกก็ไปทำงานทุกวันปกตินะคะ 24 ชั่วโมงนี่น้อยมากเลยสำหรับนุกนะคะ รู้สึกว่าเกิดมา มีช่วงเวลานี้ค่ะ ที่เวลามันน้อยสำหรับเราเหลือเกิน 24 ชั่วโมง มีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยนะคะ <laughs> เวลามันน้อยมาก 24 ชั่วโมงสำหรับนุกนะคะ ทั้งงานตัวเองที่โรงเรียน แล้วก็ลูกๆที่บ้านนะคะ งานในบ้านนะคะ ชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรโรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่มีอะไรสวยงามรอเราไปสมดข้างหน้านะคะ ทุกอย่าง ทุกท่านก็คงจะ มี เคยเจออุปสรรคกันทั้งนั้นนะคะ ใครๆก็อยากดีค่ะ ใครๆก็อยากดี สรุปว่าใครๆก็ต้องอยากดีอะค่ะ คำว่าดีมันคือมันดีค่ะ ดีไปหมดนะคะ อยากดีทุกอย่างอะค่ะ นุกก็ดูแลน้องหลังบ้านหน้าบ้านปกตินะคะ แล้วก็ไปให้อาหารน้องหมาที่ทุ่งนาปกติเลย ทำเป็นกิจวัตรเป็นปกติเลยนะคะ ไม่ได้เคยทิ้งน้อง นี่ ถุงทอง ถุงทองก็ชอบเล่นเหมือนกัน เล่นไปเล่นมา สำหรับวันนี้นุกก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนะคะ ของช่องถุงทองแมวสามขานะคะ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ นุกก็ เหนื่อยล้าจากการทำงานก็ คงจะ รีบนอนพักผ่อน ก็ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ